สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ ก็จะเอาสูตรดินมาฝากกันนะคะ สูตรดินที่ฟาร์มคุณแม่เปล่งได้ใช้กับบอนสีในฟาร์มของเรา คือสูตรนี้นะคะจะใช้ได้ดีมากเลยนะคะ แตกหน่อไวแล้วก็ลำต้นแข็งแรงนะคะ แล้วก็กัดสีดีมากๆเลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดให้กำลังใจฟาร์มคุณแม่เปล่งด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะคะ สำหรับส่วนผสมของเรานะคะไม่ยากเลยนะคะ เราก็ใช้วัสดุธรรมชาติของเรานี่เองนะคะ นั่นก็คือใบมะขามนะคะ ใบมะขามแห้งที่เขา ร่วงลงมาและก็สะสมเป็นเวลานานค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ติดตามฟาร์มคุณแม่เปล่งมาตั้งแต่แรกๆ ทุกท่านคงจะทราบดีว่าฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ เป็นสวนที่เป็นอินทรีย์แล้วก็ใช้วัสดุธรรมชาติทั้งหมดนะคะ แล้วทางฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะกำลังปลูกต้นฉำฉาหรือต้นจามจุรีนะคะ หรือว่าใบก้ามปูนะคะ เรียกอย่างหนึ่งนะคะ ปลูกไว้เพื่อที่จะใช้ใบเขาเอามาปลูกต้นไม้แล้วก็ในอนาคตตอนเราแก่เนี่ยจะเอาไว้จำหน่ายด้วยค่ะ อันนี้นี่จะเป็นใบมะขามนะคะ ที่เขาหล่นอยู่ใต้ต้นมะมะขามอะค่ะ เขาจะย่อยสลายอย่างดีเลยนะคะ เป็นเวลาหลายปีทับถมกันนานมากๆเลยค่ะ พอเราเก็บต้นมะขามนะคะ แล้วก็ต้น ใบ ก้ามปูเสร็จแล้วนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาเขามาผสมกันได้เลย โดยใช้อัตราส่วนนะคะ เราจะใช้ก้ามปูสองส่วนนะคะ แล้วก็ใบมะขามสามส่วนนะคะ สำหรับสวนเรา แล้วเราก็จะใช้ มูลไส้เดือนนะคะ ผสมลงไปด้วยในถุงเขียวๆนี่ก็คือมูลไส้เดือนนะคะ เราจะผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการผสมของฟาร์มคุณแม่เปล่งกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะ เอาดินที่เราเตรียมไว้เนี่ยเทใส่กระมังผสมเลยค่ะ อันนี้เนี่ยฟาร์มคุณแม่เปล่งจะทำการปลูก บอนสีที่เราได้มาหรือว่าบอนสีต้นที่เขาเริ่มโตแล้วนะคะ เราก็จะแยกเขาแล้วก็มาปลูกนะคะ เราจะทำการผสมอย่างส่วนผสมที่เราบอกไว้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ ทางสวนเราอ่ะพี่ชายเราไม่ชอบใส่ถุงมือนะคะ เขาก็เลยใช้มือแบบนี้เลยนะคะ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะเราก็ดูว่าเขามีก้านไหม ถ้าเขามีก้านเยอะก็บีบๆเขาให้เขาละเอียดนะคะ เพราะว่าใบมะขามหรือใบก้ามปูเนี่ยเขาจะย่อยอยู่แล้วนะคะ ยุ่ยอยู่แล้วมันจะมีบางส่วนเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะพอเข้ากันแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็เอามูลไส้เดือนนะคะ ผสมลงไปเลยค่ะ มูลไส้เดือนแบบนี้นะคะ หลังจากเราใส่มูลไส้เดือนเสร็จแล้วนะคะ เราก็คนให้เข้ากันอีกทีนะคะ ให้เขาเข้ากันดีเลยค่ะ หลังจากเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเอาขี้วัวที่เราหมักกับแกลบไว้เนี่ยใส่ไป อันนี้นะคะเป็นปุ๋ยชั้นดีเลย แล้วก็เป็นสูตรลับทางฟาร์มคุณแม่เป่งเลยค่ะ เราจะใช้กับพืชทุกชนิดของเราได้เลยนะคะ
และนี่ก็เป็นขี้วัวที่เราหมักไว้
จากนั้นนะคะพอเราผสมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่เอาจะไปเอาไปปลูกได้เลยค่ะ
ประมาณ ห้าเดือนแล้ว ห้าเดือน พริกกับเกลือที่ได้มาเมื่อวาน
หลังจากนั้นนะคะพอผสมเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเอาดินเนี่ยที่เราผสมเนี่ยไปปลูกบอนสีได้เลยนะคะ
เราก็จะเก็บ
ทั้งต้นเล็กต้นใหญ่ค่ะ ทางฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ จะใช้ดินสูตรนี้ปลูกบอนสีทุกชนิดของฟาร์มเลยนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีใบอื่นนะคะ อย่างเช่นใบกล้วยสับเรามีนะคะ หยวกกล้วยนะคะ เราสับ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 แล้วก็เราก็ไปหมักเหมือนกันหมักขี้วัวเหมือนกันเพื่อนๆลองไปย้อนดูนะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามโดยตลอดนะคะ ถ้าเกิดใครมีคำถามหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มาถามฟาร์มคุณแม่เป่งได้นะคะ ถ้าตอบได้ฟาร์มคุณแม่เป่งยินดีจะตอบให้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดมีคำแนะนำก็แนะนำฟาร์มคุณแม่เป่งได้นะคะ ทางเรายินดีรับฟังแล้วก็ข้อคำแนะนำของเพื่อนๆทุกท่านค่ะ เพื่อนๆสามารถกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เป่งใน Facebook ได้อีกช่องทางนะคะ เพื่อพบปะพูดคุยกันนะคะ ทางเพจฟาร์มคุณแม่เป่งนะคะ อาจจะมีบางครั้งอาจจะมีต้นบอนสีในราคาไม่แพงนะคะ เอาไปจำหน่ายบ้างเป็นบางครั้งค่ะ เพราะช่วงนี้ทางฟาร์มคุณแม่เป่งเป็นในช่วงสะสมเพื่อที่จะเปิดสวนในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ช่วงนี้นะคะก็มีกระแสเกี่ยวกับว่าบอนสีราคาตกหรืออะไรมานะคะ เพื่อนๆอย่าไปสนใจค่ะ ทางเรารักที่จะปลูกบอนสีหรือว่าปลูกต้นไม้ทุกอย่างนะคะ เราก็ปลูกไปค่ะ เราปลูกด้วยความรักค่ะ เราไม่ได้ปลูกเพื่ออะไรเลยนะคะ ใครจะพูดยังไงก็อย่าไปสนใจทำให้จิตใจเรามีความสุขกับการปลูกต้นไม้ดีกว่านะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามและกดให้กำลังใจชาวสวนตัวเล็กๆอย่างพวกเราด้วยค่ะ เราทำ เราทำสวนเนี่ยกันในครอบครัวนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทางฟาร์มคุณแม่เป่งก็จะพยายามเอาความรู้มาฝากกันบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ